ครับตอนนี้ถึงที่พักแล้วนะครับ ที่พักของเราก็คือระเบียงวิวนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูที่พักกันครับ ของเรา ชั้นล่างนะอ่ะเชิญครับ
ไปค่ะดูห้องพักด้านล่างกัน สงวนสิทธิ์เฉพาะแขกบ้านพักนะคะ มา ดูวิวนะคะจะเป็นอย่างนี้ หน้าห้อง เรา พักห้องนี้
ห้องที่4นะครับ มาดูด้านในกันครับ
ห้องนี้ แต่ห้อง ชั้นล่าง ห้อง4
ครับผม
นี่ ระเบียงวิวแม่กำปอง กุญแจน่ารักนะ
ครับ
ไว้ดูบรรยากาศห้อง
นี่คือเตียงนะครับ พักได้2ท่าน นะฮะมีเตียงเล็กเตียงเสริมให้เตียงหนึ่ง
เสริม มา3คนก็มีเตียงเสริม
ครับผม
พัดลม1 ตัว
มีพัดลมนะครับ
พัดลม1ตัว มีราวตากผ้า ข้างล่างฝั่งข้างๆเป็นปูนเปื่อยนะจ๊ะปูนเปื่อย
เปื่อยเฉยเลยเปื่อยครับ
กระจก ปลั๊กไฟเปิดปิด
โอเค
ปลั๊กไฟเปิดปิดห้องน้ำ
น้ำมีน้ำอุ่นด้วย
ห้องน้ำมีน้ำอุ่นด้วยนะ
นะครับ
ดูภายห้องน้ำนะ
โอเค
สะอาด สะอาดเลี่ยม
เยี่ยมมากเลยครับ
เย็นสบายไม่ต้องห่วง
มีแชมพูกับสบู่ให้ด้วยนะครับแชมพูเหลวสบู่เหลว
ว่าจะร้อนไม่ร้อนนะจ๊ะ
นะฮะที่มีพัดลมอย่างเดียวเพราะว่าที่นี่อากาศเย็นนะครับ
โอ้โห
ไม่มีร้อนนะฮะอากาศเย็น
เย็นตลอดทั้งปีนะจ๊ะ
ครับผมมีปลั๊ก เอาไว้ชาร์จแบตชาร์จโทรศัพท์เนาะ
โอเค แล้วก็ดู
นะครับแล้วก็หน้าห้องก็มีจุดหนึ่ง
วิวหน้าห้อง
อยู่หน้าห้องเรา
วิวหลักล้านนะจ๊ะ
ผม นี่เราได้ชั้นล่างเนาะจะมีชั้นบนด้วยชั้นบนมีกี่ห้องนะ ลืมแล้ว น่าจะ2ห้องเนาะ ชั้นล่างจะมี4ห้อง เนาะแต่สำหรับเราได้ห้องที่4โอเคเนาะ นะครับ วิวสวยสวยมากเลย ขึ้นชื่อจริงๆสมชื่อ จริงๆว่าระเบียงวิว
จองมาใช้เวลาจองมาทั้งหมด5
นะครับ
เดือนเต็ม
ครับต้องทำการจองล่วงหน้าเลยนะสัก 3-4 เดือนถึง นะฮะหรือ5 เดือนก็ยิ่งดีนะครับ โอเคเนาะแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอ เข้าห้องพักก่อนพักผ่อนก่อนนะครับสวัสดีครับผม